ตลอดระยะเวลาการเดินทางมา 4 สัปดาห์ วันนี้แล้วสินะ ที่จะได้รู้ผล <laughs> สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ และมีการแข่งขันชิงชัยกิลรอบชิงชนะเลิศนั่นเองวู้ฮู้สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ การแข่งขันสุดมันรอบชิงชนะเลิศนะครับผม ซึ่งกิลผมนะเคยเจอกับกิลเส้นปลายนะครับผมสำหรับกิลมาเฟียของผมนะครับ เคยเจอมาแล้วรอบนึงครับ แต่รอบที่แล้วนะครับ คือได้รับการพ่ายแพ้ไปนะครับผมนี่พ่ายแพ้ไปในแต้มสกอร์อยู่ 72,945 กับ 83,130 นะครับผม ซึ่งในรอบนี้นะครับจะกลับมาไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน เพราะว่าเราได้เกณฑ์ top เซิร์ฟนะครับอีก 3-4 คนนะครับเข้ากิลมาเพื่อการแข่งขันในครั้งนี้โดยเฉพาะเลยครับผมสำหรับตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมอีกด้วยนะครับ และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็คือผู้พิทักษ์นั่นเองครับผมกิจกรรมผู้พิทักษ์นะครับ ก็คือกิจกรรมที่มานะครับใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นการต่อสู้นะครับ สามารถล้มผู้พิทักษ์นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ระดับง่ายระดับธรรมดานะครับผมแล้วก็ระดับยากที่สุดนะครับผมก็คือราชาใต้ดินนั่นเองสำหรับ quest กิจกรรมนะครับผมจะได้รับของรางวัลตามนี้นะครับ เมื่อได้คะแนนทั้งหมด 30 คะแนนนะครับ ก็จะได้รับรางวัล 50 70 100 200 แล้วก็ 400 แล้วก็เท่านี้นะครับผม <laughs> เมื่อการต่อสู้เสร็จนะครับผมแต่ละตัวครับจะมีรางวัลที่แตกต่างกันออกไปสำหรับง่ายนะครับ ก็จะได้รับ 3 ระดับธรรมดาจะได้ 5 แล้วก็ระดับสูงสุดจะได้ 10 นะครับผมซึ่งวันหนึ่งเราจะสามารถต่อสู้ได้ 3 ครั้งนะครับผมทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับจะมีการ refresh ใหม่นะครับผมก็คือเราจะสามารถต่อสู้สมมติเราต่อสู้กับราชาใต้ดินนะครับผมระดับยากในอีก 1 ชั่วโมงข้างหน้ามันก็จะ refresh มาใหม่สำหรับใครนะครับที่สามารถสู้ราชาใต้ดินได้นะครับก็ให้สู้ราชาใต้ดินไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้แต้มบวก 10 นะครับผมแล้วก็จะได้ของรางวัลที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆ ก็ให้สู้ธรรมดานะครับ แล้วก็ผลัดต่อสู้กับราชาใต้ดินนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาสู้ให้ดูเลยครับสำหรับตอนนี้โบลอส ulti ไซบังบุ้มอันนี้ก็เป็นการดูข้ามเวลานะครับ ก่อนที่จะไปสู้นะครับศึกชิงชัยกิลในรอบชิงชนะเลิศนั่นเอง อีก 5 4 3 2 1 กดข้ามครับผมป้ามชนะเรียบร้อยครับ ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้นะครับ ก็จะได้เงิน 13,000 โกนะครับผม กระป๋อง EXP 30 ตำรา skill แล้วก็หีบตำรา skill นะครับผม แล้วก็ได้กล่องทองใหม่นะครับ มาดูกันว่าจะได้รับของรางวัลอะไรกันนะครับ ไปกด ก็จะได้เหรียญมานะครับเหรียญ skill หรือว่าแผ่น skill ในการอัพนะครับผมแล้วก็ได้ ตราต่อสู้มาอีก1อันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็มันสามารถต่อสู้ได้ฟรีด้วยแล้วก็ได้สามารถรับของรางวัลได้อีกด้วยนะครับนี่ ภารกิจลึกลับเอาชนะราชาใต้ดิน3ครั้งนี่ก็จะเป็นภารกิจลับอีกอย่างหนึ่งด้วย สำหรับตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับในการต่อสู้ ศึกชิงใจกิลในรอบนี้นะครับก็ เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมความสนุกมันในรอบนี้กันเลยครับผมศึกชิงชัยกิลนะครับก็เริ่มมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อย่ารอช้าเลยดีกว่า ไปสู้กันเลยครับผม ไปจังหวะแรกครับ เปิดงัดครับผม บับ ชนะไหมวะ <laughs> น่าจะชนะแหละ บ้านจักรพรรดิเด็กอันติอีกฝ่ายครับ ต่อยกลับคืนมา โซเดกลับไป ดังแอนเจลรัช ตามด้วย โกลเด้นบอลอันติ อีกฝ่ายแทงท็อปอันติกลับขึ้นมาบับบับ ราชาทะเลต่อยขึ้นบับบับบับ จักรพรรดิเด็กอันติขึ้น หน้ากากหวานอันติ ตับโอ้ย1,200,000เกือบตายอะตอมิคคิดสั้น1,200,000เมลชากาด สอยไป ปูยูคอยคีเอเต โอ้โหโกลเด้นบอลบังไปแล้วครับผม จักรพรรดิเด็กอันติ ตุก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  แทงท็อปมาสเตอร์พุ่งชนบับบับ ตามด้วยโพลิโพลิซอนเนอร์อันติปาบปุ้ม เรียบร้อย ชนะครับผมแต่ว่าตายไปทั้งหมด โอ้โห4ตัว โอ้ยแค่นี้ ตายไป4ตัว ตอนนี้นะครับทีมผมก็ทะลวงไปแล้ว1ทีมนะครับผมคราวนี้เราก็มาเริ่มต่อสู้ต่อดีกว่า ไป เริ่มสู้อีกฝ่ายเกโลเกโลครับอันติมา คิวบิกพิโรด อันติบามกาโลอันติขึ้น บักบอกบักบอกบัก บึ้ม โกเกสึอันติมิคุมินาโยปั๊มโอ้โห ปิ้วปิ้ว กาโลอีกฝ่ายอันติขึ้น ปับปบปับ ปั๊มตามด้วยโกเกสึของอีกฝ่ายอันติ มิคุมินาโย เกือบตาย โห เลือดเด้งกลับคืนมาครับ <laughs> ต่อยคืนมาเกโลเกโลของอีกฝ่ายอันติ มีซึม หมดรอบของผม ulti ขึ้น ยับ ปังตามด้วยกาโล ulti บับโกเอสึมอดทะลวงพิฆาต ซึม นกฟินิกซ์ฟื้นขึ้นมาตอนนี้นกฟินิกซ์จิกไปที่กาโล ติดไม้ย่อทอกาโลของไฟ ulti หักบอกปักปอก ปุ่มตามด้วยโกเคสึของอีไฟ มีคือมินาโยเฮ้ยไม่ได้ใช้นี่หว่าไม่มีลูกไฟแล้ว กาโลผมสวนคืนตามด้วยอาชูล่าต่อย กาโลของไฟคิวบิกพิโล ว้ามโบลอส เตะ ซัม บับตามด้วยกาโล ulti ปักบกปักบกปักบกปัก ตามด้วยโกเกสึ ulti ตั้ม ฟินิกจิกไป ulti ของกาโลulti ของโกเกสึ เกโลอัน โจมตีธรรมดากาโลสวนคืน ต่อยจบเรียบร้อยครับผม ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ <laughs> โอ้โหจังหวะนี้ ตอนนี้ทีมผมนะครับก็สามารถทำลายไปแล้วทั้งหมด 6 สถานย่อยด้วยกันนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาสู้ดีกว่านะครับตอนนี้นะครับตัวนี้น่าจะมีเหลือแค่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ครบคอนะครับผม พอไม่ครบคอเราก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรชนะได้นะครับผมนี่ไปลุยกันเลยดีกว่า โกลิบาสของอีกฝ่ายนะครับ ulti มา ซูม โบลอนผมเตะไป บาบ3 ล้านตามด้วยกาโล ulti โอ้ไว้ดะ คูโดบุ ปั๊ม ตามด้วยโกเคซึ ulti มิคุมินาโย ปั๊ม ตามด้วยนกฟินิกซ์ ชูชูชู <laughs> กาโลของอีกฝ่ายนะครับ ulti กาส่วนมาปับ โอ้โห8 ล้านโคตรแรงครับผม โอ้โห สะบั้นแค้นครับจากซอมบี้แมนครับเกโลเกโลปล่อยลูกสมุนออกไป กาโลสับนะครับผม ติด ดับนะผมไม่ดับ เกโลเกโลนะครับฟิวมา <laughs> อาชูล่าต่อยมา ตามด้วยโกลิบัส ulti เลือดฮิวขึ้นมาครับ โบลอสเตะ บ้าม2 ล้าน 3กาโลนะครับ ulti ปั๊บ ปั๊มโกเคสึนะครับนี่คือมินาโย ปั๊มฟินิกตอนนี้ก็ฟื้นคืนชีพมานะครับแล้วก็โจมตีไปใส่ อาชูล่า ติดไม่ย่อท้อนะครับผมกาโลของไฟ ulti โอ้ ปั้ม7 ล้านโคตรแรงโอ้ จะรอดไหมวันนี้ สวนกลับมานะครับหิวเลือดไป กาโลของผม ต่อย ตามด้วย เยโรเขาโจมตีกลับคืนมากาโลเขาสวนมา1.3 ล้านโอ้โหโคตรแรง อาชุราต่อย โกลิบัส ulti โบลอนของผมนะครับ ulti ขึ้นบับ เปี้ยง3 ล้านนะครับผมตามด้วยโกแคสึมิคือมิราโยฟาร์มตามด้วยนกฟีนิกซ์นะครับ ulti เพื่อปิดฉากแถวหลัง กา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  ซึมตอนนี้นะครับตายไปอีกหนึ่งตัวกาโลไม่ตายนะครับสวนกลับคืนกาโล ulti บักบกบักบกบัก บูมโอ้โหโคตรแรงนะครับ ตอนนี้นะครับก็สะบั้นแค้นจากซอมบี้แมนโอ้โหผมไม่น่าจะรอดแล้วครับจังหวะนี้ กลับมานะครับผมกาโลสวนเรียบร้อยตายนะครับโอ้โหกาโลของฝ่ายแม่งโคตรโหดโคตรแรงเลยนะครับ <laughs> คราวนี้นะครับเราจะมาทะลวงต่อนะครับ โอ้โห11 ล้านเหรอ ทีมผมไม่น่าจะสู้ไหวแล้ว <laughs> ถ้าคืนชีพจะใช้ทีละ90โอ้โห เพชรผมไม่น่าไหวแล้วแหละ <laughs> เพชรผมไม่น่าไหวแล้ว สำหรับตอนนี้นะครับการต่อสู้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม <laughs> เพราะผมไม่สามารถสู้ต่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถเป็นแชมป์ของศึกชิงชัยกิลในรอบนี้ได้หรือไม่นะครับผมเราจะสามารถขึ้นไปอยู่อันดับที่1ของศึกชิงชัยกิลได้หรือไม่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ